หมอจะพูดถึง 9 อาหารบำรุงดวงตา ข้อแรกคืออาหารที่มีกลุ่มวิตามิน A สูงสูงเบต้าแคโรทีนไงนี่เป็นสารตั้งต้นของในการผลิตวิตามิน A อาหารที่มีเบต้าแคโรทีนเช่นอะไรบ้างคะ แครอทมะม่วง มะละกอ ข้าวโพด ข้อที่ 2 คือโกจิเบอรี่หรือเรียกว่าเก๋ากี้ อันนี้ในตำรับยาจีนทุกตำรับเลยค่ะ จะมีโกจิเบอรี่ใส่เข้าไป เพราะว่ามีวิตามินเกลือแร่เยอะ มีวิตามินซี วิตามิน B วิตามิน E สังกะสี ลูทีน ซีแซนทีน มีหมดเลยค่ะ จะบำรุงกระจกตานะ ป้องกันพวกการเกิดต้อต่างๆ ข้อที่ 3 ที่ควรจะต้องหามาทานเลยคือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เบอร์รี่อะไรบ้างคะ ราสเบอร์รี่ บิวเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ มันจะทำให้บำรุงจอประสาทตา แล้วก็สร้างเส้นเลือดฝอยเข้าไปในดวงตาเพิ่มขึ้นนะ ข้อที่ 4 คือพืชผักใบเขียว ผักบุ้งตำลึงคะน้า ผักเคล ผักขมใช่ไหมแม้แต่ผักตระกูลครูซิเฟรัสกะหล่ำบรอกโคลีอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะปกป้องจอประสาทตา คือต้านอนุมูลอิสระที่จะมาทำลายจอประสาทตา จะลดความเสื่อมได้ดีมากๆเลยนะ ข้อที่ 5 คือไข่ ไข่ก็มีประโยชน์นะ โดยเฉพาะในไข่แดงเนี่ยมีลูทีนซีแซนทีนนะ ทานไปเลย ก็ช่วยปกป้องจอประสาทตา ข้อที่ 6 คืออะโวคาโด เป็นผักผลไม้เนาะที่มีประโยชน์มาก มีวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E และโอเมก้า 3 อยู่ในอะโวคาโดนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 คือแอลมอนด์ แอลมอนด์ก็เป็นถั่วเปลือกแข็งที่มีวิตามิน E สูง วิตามิน E ก็เหมาะกับการอะไร บำรุงจอประสาทตาเลนตา เพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงในดวงตาทานแอลมอนด์เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 คือมะเขือเทศหามาทานเลยมีไลโคปีนสูง ไลโคปีนสูงในมะเขือเทศก็คือเอามาทำให้มันสุกซะ เอาไปเวฟ เอาไปนึ่ง ไปทำอะไรให้มันสุกแล้วทานเลยค่ะ ข้อที่ 9 ก็คืออาหารที่มีกลุ่มโอเมก้า 3 เยอะๆ อะไรบ้างล่ะ flaxseed chia seed วอลนัท งาขี้ม้อน หรือปลาทะเล ปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล น้ำมันปลาอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นโอเมก้า 3